มีการเร่งสำรวจการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมเข้าสู่สถานีรถไฟฟ้าทางคู่รองรับและเชื่อมโยงเส้นทางระบบขนส่งทางรางสายใหม่รถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายและเชียงของค่ะ ที่สถานีรถไฟเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมเข้าสู่สถานีรถไฟทางคู่ในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเพิ่มศักยภาพการพัฒนาพื้นที่และเสริมสร้างโอกาสในการแข่งขันของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ในการรองรับและเชื่อมโยงเส้นทางระบบขนส่งทางรางสายใหม่รถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวการพัฒนาเมืองการศึกษาที่สร้างรายงานรองรับการพัฒนาระบบโลจิสติกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
สำหรับจังหวัดแพร่ครับมีเส้นทางรถไฟผ่าน 5 อำเภอได้แก่อำเภอเด่นชัยอำเภอสูงเม่นอำเภอเมืองแพร่อำเภอหนองม่วงไข่และอำเภอ2มีสถานีรถไฟ 5 สถานีได้แก่สถานีเด่นชัยสถานีสูงเม่นสถานีแพร่สถานีแม่คำมีและสถานี2โดยกำหนดไว้ว่าจะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2571 ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้เร็วขึ้นกว่า 1-1 ชั่วโมงครึ่งนะครับเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์นับเป็นเส้นทางรถไฟแห่งอนาคตที่จะมีการสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ประชาชนในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งอย่างยั่งยืนครับก็คอย